เออของมีมาว่ะ
โอ้โห นี่ครับหมาสุดโหดนะครับถึงแล้วนะฮะ เท่ากำลังทำราวนี่ครับเอาแน่นๆ วันนี้บอกเลยหน้าลอกเปิดเนิร์ดๆสุดยอด กะว่าง้างมาเลยเบ็ดอะได้คือได้ง้างคือง้าง รอดูนะครับขึ้นมาตัว2 นิ้ว <laughs> เนี่ย ป่าทั้งนั้น ตกกันเข้าไปได้ ตกนั่นนี้ นั่นนี้ ไม่น่ารอด เราไม่น่ารอด เอ้า มันติดต้นเนี้ย หักออกดิ อ่ะ เห็นป่ะ
กูก็ตีอย่างนี้แหละ
โอ้ หักเอาไกลๆเลย
ไว้เป็นลม เอา
ตรงไหนวะอ่อยลำให้เยอะป่ะ
เตอร์อยู่ไหน
ตรงนี้ป่ะเท่าใกล้ป่ะ
นั่น
ฮะ
มึงก็อ่อยเองมึงไม่ต้องถามกูหรอก
อ่อยอยู่2 คนเนี่ย สูงไปสูงไปเวลาตั้งกล้องไม่สวย หลังจากตีไปประมาณ15 นาทีครับเนี่ยของกระเท่ามีอาการละ ไซส์สองไซส์สอง นี่ครับ <laughs> ไซส์สอง นี่ครับ คันแรกนะทางขวามือตะกร้อวิ่งนี่ครับ กระดึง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 ของผมตะกร้อตายตายสมชื่อจริงๆตะกร้อตาย วันนี้เราก็จะมีของมาเล่นท่านผู้ชมวันนี้เป็นไส้เดือนครับนี่ ด้วยนี่เอาเพียบเลยผมพูดมาเพียบเลยวันนี่ เดี๋ยวให้เท่าโชว์ ถ้าเกิดตัวใหญ่ผมก็จะแจมด้วยนะถ้าเกิดตัวเล็กก็ปล่อยเขาตกข้างมัน
<laughs> คิดว่ากูจะตกทั้งวันเหรอ
<laughs>
ตัวเล็กมา3-4 ตัวกูทิ้งแล้ว
ลองดูครับเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเมื่อกี้กำลังตั้งอุ้ยมาแล้วตัวเล็ก คันโก่งเลยเมื่อกี้ไม่ทัน เมื่อกี้กำลังตั้งคันนี้อยู่นี่กำลังตั้งคันนี้อยู่ท่านผู้ชม
แม่งตะกร้อตายเอาก่อนเลย เฮ้ยลุดลุด
เข้า ท่านผู้ชมดิ กำลังหามือสวยโกงโคตรสวยที่โกงเลยอ่ะ
โอ้ ของสวยมากเลย
ไหนเข้าโชว์ปลากี้มือแหกกันเลย
ไม่มีแหก
ดูโชว์ปลาสวยลิ้นรอ เฮ้ยปลาสีสวยไหม
ปลาเขาเราโชว์
นี่ครับ นี่เข้าก่อนเลย
ตัวแรกมาแล้ว
ผู้ชม
ตัวสวยด้วย
เล็มโคตรนานน่ะนี่ครับดูค้างชมดูค้าง
คางแดงเลยครับ
อุ้ย อ้วนตุ๊บ
โอ้ย
มอง
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว
มาลูก
กินแล้วกินแล้ว
อยู่ อุ้ยใหญ่ครับ
ครับอีกแล้วอีกแล้วเข้าอีกแล้วติดต่ออ้าวท่านผู้ชม
ต่ออีกแล้วครับ ติดต่อ ผ่อนเท่าผ่อน ติดต่อ หลุดแล้วเอ้ยปลาหลุดด้วยเอ้ยปลา เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีเป็นยังไงนะครับหมายโหด
ทำไงดีอ่ะ
ทำไงดีอะรื้อใหม่ดีครับ
โอ้ตายแล้วกูต้องลงทุนอีกเหรอ
พรุ่งนี้มาวันนู่นไงเห็นไหม
ดึงกิ่งไม้ออก
ชมมานี่ครับ ดึงหัวจริงๆ เข้ากิ่งไม้เข้าอะไรมวยหมด นี่ครับ ให้สวยๆผู้ชม2 ตัวโลนี่ครับ
2 ตัวโล แล้วมึงดูนะตรงไม้อ่ะมันจะขึ้นเป็นตัวตัวเลย
นี่ครับท่านผู้ชมเนี่ย
ขึ้นเห็นตัวเลย
ข้าวยังไงตรงนี้ดู
เปียกสิ
<laughs> นี่ครับฝนตกโอ้
นี่
ผมกลับบ้านไปเติมน้ำมันมาแล้วก็ไปเอาสายชาร์จ power bank มาแล้วกลับมาแล้วเท่าอยู่สภาพนี้สงสารเลย นี่นะ
ลุง
ดูผมเนี่ย
นกตกน้ำ
ดูผมเนี่ย <laughs> ปลากินวุ่นอยู่คนเดียวแกว่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 11 โมงอะ 11 โมงกว่า ก็เดี๋ยวลุ้นต่อถึงเย็นนะท่านผู้ชมรอฝนหยุดตกก่อน คิดว่าน่าเป็นชั่วโมงอยู่
อย่างหนักเลยเนี่ย
เป็นชั่วโมงครับแรงมาก เดี๋ยวหมานี้ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดีเดี๋ยวต้องรอดูก่อนใจเย็น แต่ว่า พรุ่งนี้ผมจะมาซ้ำนะมาคนเดียวพรุ่งนี้แอบมาเท่าทำงาน เดี๋ยวเริ่มติดตามดูด้วยกันว่าพรุ่งนี้จะมีปลาแปลกมากินหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ปลาแปลกๆขึ้นเพียบเลย ลองดูนะฮะเดี๋ยว ปิดกล้องก่อนหลบฝนก่อน เดี๋ยวฝนหยุดเจอกัน ไม่มีต่อไม่มีต่อวะ
อุ้ย อุ้ย เฮ้ยมันติดแล้วไอ้เหี้ย เอาเข้ามาดิ
ของกระเท่าครับเราขโมยเราหาขาวุ้นใหญ่ นี่นะครับของกระเท่านะฮะ ไอ้สวยๆสมบูรณ์มีไทยสวยอ่ะ มีแต่ฟลาขึ้น
เอา
ดูครับท่านผู้ชมตกประมาณ ครึ่งชั่วโมงถึงไหมเท่า ครึ่งชั่วโมงดูน้ำครับโอ้โหใหญ่แม่งแรงอูเลย อูหน้าตีปลาช่อนมากๆ ปลาเท่าแกเบ็ดตีปลาช่อน
ไม่ใช่สายนั้น
เงียบเงียบเดี๋ยวเท่าตีโชว์ครับตีเข้าเปล่าเลย ปั๊มเข้าไปไกลหรือเปล่า
ไม่ไกล
ดึงมาหน่อยพอ โอ้ยนี่ นะครับท่าน เป็นไงท่านผู้ชมนี่ครับเท่าว้า ไหนบอกหลังคนตกมันไม่กินไง ฮะ นี่
โอ้ยสวยเว้ย
สวยเว้ย
มา เป็นไง เป็นไงทันแล้ว พลาดแล้ว เหมือนตัวใหญ่เลยนะ
อยู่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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ผู้ชมนะครับเอ้ย โอ้โหเร็วเลยเร็วเลยครับ
อีกแล้วบ่ายโมง โอ้เกือบไปนะ
โอ้ตาย
สายโหดปลาบิน เฮ้ย เร็วเข้าป่า
เร็ววิ่ง
โอ้ต้องงัดเลยเหรอ โอ้ ตัวใหญ่เลย โอ้ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ โอ้ ถ่ายคลิปด้วยเหรอ ทำคลิปครับไม่เป็นไร
ปลาเท่าโชว์ปลาเท่าอ่ะโอ้
โอ้ สุดยอด
โอ้ ให้เราโชว์อีก
โอ้โห นี่
ตัวนี้มี5 ขีด อู้ใหญ่โตโหฬาร
2-3 ตัวโลใส่สวยใส่สวย
โอ้โหสุดยอดว้า
มา เฮ้ยน็อต
อะไร
ปลายังดิกอยู่เมื่อกี้นั่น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 ไง อยู่วะ เฮ้ยกระเด็นเลยไอ้เหี้ย ปลาปิวมาเลยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ว่าแต่กูโหด
โอ้ยไหล
อุ้ยกูว่าแล้วไง อยู่เหรอ
ลุก
มีตัวแปลกๆมาด้วยนี่ของเซียนน็อตครับเนี่ย ตัวสวยเลยใหญ่ กินลำเฉยเลยครับ
ตามรอฝนเนี่ย
เชื่อดิ
นี่ครับท่านผู้ชม นอกจากหมายจะโหดแล้ว ฟ้าฝนโหดด้วยนี่เข้านั่งตากฝนเลยเป็นไง นี่ครับ แล้วปลาตัวนี้แปลกมาก2 ครั้งแล้วกินผ่าฝนเนี่ย คันเล็กผมนะท่านผู้ชมมีคันเล็กแล้วก็คันแรกกระเท่า มีทีท่าว่าจะไปหลายรอบแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่า กระเท่าจะเปียกหรือผมจะเปียกครับเราดูกัน นี่ครับ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว4:30 4 โมงเย็น กะว่าจะถ่าย คลิปตอนกลางวันให้คุณผู้ชมได้ดูก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ตกตกหยุดหยุดฮะเก็บกล้องบ้างอะไรบ้างครับ เดี๋ยวลองติดตามต่อไปนะครับอีกครึ่งชั่วโมงกลับบ้าน ลองดู ตอนนี้เวลาเดินมาถึงประมาณ 5:30ครับท่านผู้ชมก็เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เป็นอะไรที่ Amazing มากๆตกปลากับน้าเท่าตากฝนทั้งวันแต่ขากลับดูสินี่ เหมือนชะตาเล่นตลกอะฮะ มาดูผลงานนะครับวันนี้ใครเป็นแชมป์นะฮะ ใครเป็นแชมป์วันเนี้ย
เท่ากัน
นี่ครับของผมเหมือนลูกปลาท่านผู้ชมเลย ดูของเท่าดูคอสไซส์ว้า อย่างเงี้ยท่านผู้ชมปลาน่ากินนะเนี่ย ก็เดี๋ยว
นี้แปลกมาไงเนี่ย
เดี๋ยว EP หน้าเนี่ย ผมก็ยังจะมาวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยมาวนเวียนซ้ำอีก เพราะว่าวันนี้เห็นปลา ปลานิลไซส์โลขึ้นเยอะ เดี๋ยวจะมาซ้ำนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับว่าจะมีปลาแปลกมากินเบ็ดหรือเปล่านะฮะ หรือว่าจะมีตัวเงินตัวทองนะครับน้าเท่านี่เอาไม้ไล่ทั้งวันท่านผู้ชมโผล่หัวตรงเบ็ดเลย นี่ตัดไว้อย่างดีเนี่ย
หลักฐาน
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอตัวจากลาก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็ จะมาตกตรงนี้ลองติดตามนะครับไป กลับก่อนวันนี้ มีแดด